สวัสดีครับวันนี้มาพบเจอกันอีกแล้วนะครับกับไฮไลท์ฟุตบอลทีเด็ด4คู่นะครับหยิบยกมาคู่แรกครับเข้าสู่เนื้อหาสาระสำคัญของเราเลย ก็อยู่ที่กระชับมิตรทีมชาติครับญี่ปุ่นนะครับเปิดบ้านต้อนรับกันของบราซิลนะครับก็ทีม ranking อันดับ 19 ของโลกครับญี่ปุ่นนะครับต้อนรับบราซิลนะครับ ranking อันดับ 6 ของโลกนะครับก็ถือว่า ranking ค่อนข้างห่างกันพอสมควรเลยวันนี้ครับแข่งขันกันช่วงเย็นนะครับ 5:30 นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับเดี๋ยวเราไปดูที่กับเปิดที่กับหลายคู่นี้กันก่อนเลยครับที่กับเปิดที่กับหลายคู่นี้ครับหยิบยกมา1สำนักเช่นเดิมครับที่กับเปิดสำนักครับกำแพงก็ตั้งมาอยู่ที่1ลูก1เลยครับและตอนนี้ครับที่กับไหลก็ยังคงไม่เปลี่ยนแปลงอยู่ที่1ลูก1เล็กเช่นเดิมครับเรทเจ้าบ้านครับเปิดไปที่ 1.02 ครับตอนนี้ครับไหลขึ้นไปเล็กน้อยอยู่ที่ 1.06 นะครับส่วนเรททีมเยือนครับเปิดไปที่ 0.78 นะครับตอนนี้ครับไหลลงมาอยู่ที่ 0.74 นะครับถือว่าตอนนี้ครับเรทฝั่งทีมเยือนครับค่อนข้างแข็งตึงกว่าเจ้าบ้านอย่างชัดเจนเลยนะครับส่วน1คูณ2สำนักครับเรทเจ้าบ้านนะครับเปิดไปที่ 5.00 ตอนนี้ไหลขึ้นไปอยู่ที่ 5.20 เรทเสมอครับเปิดไปที่ 3.94 และตอนนี้ครับไหลขึ้นไปอยู่ที่ 3.99 เรททีมนี้ครับเปิดไปที่ 1.42 และตอนนี้ไหลลงมาอยู่ที่ 1.40 ครับ1คูณ2สำนักครับมองนะครับให้ทีมเยือนนะครับอย่างบราซิลค่อนข้างจะมีอัตราการชนะเนี่ยค่อนข้างมากกว่าอย่างชัดเจนเลยนะครับเนื่องจากว่าเรทเนี่ยค่อนข้างแข็งตึงเลย และถือว่าแตกต่างกับเรทของเจ้าบ้านนะครับค่อนข้างหลายเท่านะครับเฉลี่ยแล้วก็อยู่ที่ 4-5 เท่ากันเลยทีเดียวแต่ว่าเดี๋ยวเราต้องไปดูสถิติของคู่นี้กันก่อนครับต่อไปครับดู head to head หรือสถิติการพบเจอกันของคู่นี้ครับสถิติการพบเจอกันนะครับ5นัดหลังสุดในรวมฤดูกาลนะครับบราซิลครับสามารถเก็บชนะจากญี่ปุ่นได้ทั้ง 5 เกมเลยนะครับก็ถือว่าน่าเสือประมาณนะครับเป็นบราซิลครับดูดีกว่าอย่างชัดเจนเลยส่วนที่แก็บกำแพงครับเมื่อทั้งคู่พบเจอกันแล้วเฉลี่ยจะตั้งขึ้นมาอยู่ที่กำแพง 1.25 นะครับก็ถือว่าตั้งขึ้นมาค่อนข้างสูงครับแต่ทีมต่อครับแน่นอนต้องเป็นบราซิลนะครับก็สามารถผ่านที่แก็บกำแพงนี้ได้ถึง 4 เกมจาก 5 เกมหลังสุดที่พบเจอกันเลยนะครับสถิติตรงนี้ค่อนข้างดีครับก็มีเพียงเกมล่าสุดเท่านั้นนะครับที่ไม่สามารถผ่านที่แก็บกำแพงนี้ไปได้ครับส่วนสูงต่ำในช่วงเต็มเวลาครับเฉลี่ยแล้วก็ผ่านกำแพงสูงได้ถึง 4 เกมส่วนช่วงครึ่งเวลาครับก็ผ่านกำแพงสูงได้ 4 เกมเช่นเดียวกันต่อไปครับดูฟอร์มการเล่นของเจ้าบ้านกันบ้างครับสถิติฟอร์มการเล่นของเจ้าบ้านนะครับญี่ปุ่น 5 นัดหลังสุดนี้เก็บชนะได้ 2 เสมอ 2 พ่ายแพ้ไป 1 ในรวมทุกฤดูกาลนะครับฟอร์มการเล่นนี้ก็ถือว่าไม่ได้ดูดีแต่ก็ไม่ได้ดูแย่ขนาดนั้นนะครับส่วนการผ่านที่กับกำแพงเขาครับผ่านเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นครับตลอด 5 เกมหลังสุดที่ลงเล่นตรงนี้ครับส่วนสูงต่ำในช่วงเต็มเกมครับเฉลี่ยแล้วผ่านกำแพงสูงแค่เกมเดียวเช่นเดียวกันส่วนช่วงครึ่งเกมครับสำหรับสกอร์สูงนะครับก็ผ่านได้ถึง 4 เกมสถิติตรงนี้น่าจะดูดีที่สุดแล้วสำหรับเจ้าบ้านครับต่อไปครับเราไปดูฟอร์มการเล่นทีมเยือนกันบ้างครับฟอร์มการเล่นทีมเยือนนะครับบราซิล ranking อันดับ 6 ของโลกณเวลานะครับ5นัดหลังสุดนี้เก็บชนะได้ 3 เสมอ 1และแพ้ไป 1 เกมในรวมทุกการนี้ครับก็ถือว่าค่อนข้างที่จะดูดีกว่าเจ้าบ้านอยู่เล็กน้อยเท่านั้นเองส่วนการผ่านที่กับกำแพงนะครับเฉลี่ยแล้วก็ผ่านได้ 2 เกมจาก 5 เกมสุดในการลงเล่นรวมทุกการส่วนสูงต่ำในช่วงเต็มเวลาครับเฉลี่ยแล้วผ่านกำแพงสูงได้ 2 เกมนะครับก็ถือว่ายังไม่ผ่านมาตรฐานตรงนี้ครับส่วนช่วงครึ่งเวลาครับสำหรับสกอร์สูงนั้นผ่านได้ถึง4เกมกันเลยเดียวครับตรงนี้ก็ถือว่าดูดีสำหรับบราซิลครับต่อไปครับเราไปดู line up ผู้เล่นตัวจริงคู่นี้กันคาดการ line up ผู้เล่นตัวจริงครับดูฝักฝั่งของญี่ปุ่นก่อนเลยนะครับคาดว่าคืนนี้ครับน่าจะมาระบบ 3-6-1 นะครับก็ถือว่าตรงกลางเนี่ยแพ็คแน่นกันเลยเดียวนะครับผู้รักษาประตูครับก็เป็นมือหนึ่งนะครับอย่างไรออนซูซูกินะครับส่วน3เซนแบ็คครับไปดูกันที่ตัวกลางก่อนเลย ใช้วาตานาเบะนะครับและเซนแบ็คฝั่งซ้ายครับใช้ด้านของซูซูกินะครับส่วนฝั่งขวาใช้ด้านของเซโกะนะครับคูเตอร์มิดฟิลด์ครับใช้ด้านของซันโนะนะครับยืนคู่กับอาโนทานากะนะครับวินแบ็คฝั่งซ้ายครับใช้ด้านของนากามุระนะครับส่วนฝั่งขวาใช้จุนยะอิโตะนะครับส่วนตัวลูก2ตัวครับใช้ด้านของริสึโตอันนะครับยืนคู่กับมินามิโนะนะครับนี่ก็เป็นแนวรุกนะครับของโมนาโกนะครับฟอร์มค่อนข้างดีเลยฤดูกาลนี้ครับและกองหน้าตัวเป้าครับใช้ด้านของโคคิโอกาวะนะครับวันนี้ครับก็ยังไม่มีในรายชื่อของทิคาฟุเซคุโบะและก็คารุมิโตมะนะครับสองตัวรุกที่ถือว่าค่อนข้างจี๊ดจ๊าดและโชว์ฟอร์มได้ดีในฤดูกาลนี้เลย ส่วนรายชื่อผู้เล่นที่บาดเจ็บหรือไม่พร้อมใช้งานนะครับของฝักฝั่งเจ้าบ้านญี่ปุ่นนะครับก็มีทางด้านของวาตารุเอนโดนะครับนี่ก็เป็นดาวเตะของลิเวอร์พูลนะครับมีการบาดเจ็บจากการกระแทกครับตอนนี้ก็คาดว่าน่าจะยังไม่มีรายชื่อนะครับทั้งในนามทีมชาติและสโมสรอีกสักระยะหนึ่งเลยและคนนึงครับก็เป็นคารุมิโตมะนะครับคนนี้ก็มีการบาดเจ็บที่เท้านะครับนี่ก็เป็นดาวเตะจากไบรตันนะครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษเช่นเดียวกันนะครับก็คาดว่าจะไม่มีนะครับรายชื่อสำหรับสโมสรและทีมชาติอีกสักระยะเช่นเดียวกันนะครับก็ถือว่าน่าเสียดายนะครับต่อไปครับเราดูฝักฝั่งของบราซิลกันบ้างครับบราซิลครับวันนี้ครับคาดการณ์ว่าจะมาระบบ 4-2-3-1 นะครับจับผู้ครับใช้ด้านของเบนโตะนะครับแทนที่ของอลิสันเบเกอร์นะครับและแบ็กซ้ายครับวันนี้ครับจะใช้ทางด้านของดัตลาสซันโตสครับส่วนแบ็กขวาใช้วิตินโยนะครับคู่เซนแบ็กครับใช้เอแดบริเตากับกาเบียลมากันเยสนะครับสองเซนเตอร์มิดฟิลด์ครับใช้บูโน่กิมาไรนะครับยืนคู่กับตัวเก่าอย่างคาเซมิโร่ครับสามตัวรุกครับไปดูกันที่ตรงกลางก่อนเลย จะใช้ทางด้านของโรดิโก้นะครับดาวเตะจากเรอัลมาดริดนะครับและฝั่งซ้ายครับเป็นใครไปไม่ได้เลยนอกจากเวนิซุสจูเนียร์นะครับดาวเตะตัวจี๊ดนะครับจากเรอัลมาดริดเช่นเดียวกันและคนนึงครับเป็นดาวรุ่งที่น่าจับตามองที่สุดณตอนนี้เลยนะครับเป็นด้านของเอสเตวานะครับก็เป็นดาวเตะจากเชลซีนะครับคนนี้ก็ถือว่าเป็นดาวรุ่งที่ฟอร์มแรงอีกคนหนึ่งครับแล้วนี่ครับหน้าเป้าเนี่ยจะใช้ทางด้านของมารุตคุนยาครับดาวเตะจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในการเล่นแดนหน้าวันนี้ครับก็ถือว่าจะทับมานะครับยังไม่ค่อยที่จะเต็มรูปแบบสักเท่าไหร่นะครับทางด้านบราซิลภายใต้การคุมทีมของคาร์โลอันเชลตินะครับส่วนผู้เล่นที่ไม่พร้อมใช้งานหรือบาดเจ็บนะครับฝั่งบราซิลนะครับก็เป็นทางด้านของเอเดอร์สันนะครับมีการบาดเจ็บกล้ามเนื้อนะครับเขาก็เป็นอดีตผู้เล่นของแมนเชสเตอร์ซิตี้อีกคนนึงครับอีกคนนึงเป็นทางด้านของเวเดอร์สันนะครับอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อที่ต้นขาด้านหลังนะครับคนนี้ก็น่าจะไม่มีรายชื่อลงสนามอีกสักระยะหนึ่งเลยนะครับทั้งในนามทีมชาติและสโมสรนะครับหยิบยกรายชื่อตรงนี้มานะครับก็ถือว่าแดนประดิบกับแดนแซมบ้าเนี่ยค่อนข้างที่จะห่างกันอยู่พอสมควรนะครับชื่อชั้นของแดนแซมบ้าเนี่ยค่อนข้างที่จะดูดีและเหนือกว่าแดนประดิบอยู่พอสมควรนะครับเมื่อเปรียบเทียบตำแหน่งวัดกันปอนต่อปอนเลยนะครับและให้กับกำแพงที่ตั้งขึ้นมานะครับ1ลูก1เลยนะครับตีคิดว่านะครับมีโอกาสนะครับที่ทางด้านของบราซิลนะครับจะข้ามแฮนดิแคปกำแพงตรงนี้ไปได้นะครับจากการที่หยิบยกนะครับแฮนดิแคปเปิดนะครับไหลขึ้นมาเมื่อสักครู่ครับเรทของทางฝั่งบราซิลเนี่ยค่อนข้างแข็งตึงกว่านะครับมันจะเป็นแฮนดิแคปกำแพงหรือ1-2 ก็ตามนะครับเรื่องนี้ครับตีก็มองไปทางที่เดียวกับสำนักที่ยกขึ้นมาเลยคิดว่านะครับน่าจะเป็นค่ำคืนที่บราซิลนะครับจะเก็บชนะในแดนของปาดิบได้3-1ประมาณนี้เลยครับและคิดว่าเกมนี้ครับก็น่าจะสูงเต็มเกมด้วยเช่นเดียวกัน รวมถึงสูงช่วงครึ่งเวลาแรกด้วยนะครับต่อไปครับเราไปดูกันที่คู่ที่ 2 กันต่อเลยคู่ที่2ของเราครับก็ยังคงอยู่ที่กระชับมิตรทีมชาตินะครับเป็นคู่ระหว่างแคนาดาเปิดบ้านต้อนรับกันเป็นของโคลัมเบียครับก็เป็น ranking อันดับ 26 ของโลกครับอย่างแคนาดาต้อนรับโคลัมเบีย ranking อันดับ 13 ของโลกณเวลานี้ครับคู่นี้ทำการแข่งกันช่วงเช้านะครับก็เป็นเช้าวันที่ 15นะครับช่วง 7 โมงเช้านะครับเดี๋ยวเราไปดูแฮนดิแคปเปิดให้กับรายคู่นี้กันก่อนเลยครับแฮนดิแคปเปิดให้กับรายสำนักครับก็หยิบยกขึ้นมาสำนักเดียวเช่นเดิมนะครับสำนักครับแฮนดิแคปเปิดมาที่ 0.25 นะครับก็ถือว่าเปิดมาค่อนข้างสวยไม่สูงจนเกินไปครับแต่ว่าตอนนี้ครับแฮนดิแคปรายนะครับขยับจาก 0.25 ขึ้นมาเป็น 0.5 นะครับก็ถือว่าขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งครับแต่ก็ยังรับได้ครับไม่น่าเกลียดไม่สูงจนเกินไปเรเจ้าบ้านครับจากเดิมเปิดมาที่ 0.91 นะครับและตอนนี้ครับไหลขึ้นไปอยู่ที่ 0.96 เรจิมินครับจากเดิมเปิดมาที่ 0.91 และตอนนี้ครับไหลลงมาอยู่ที่ 0.86 เรียบร้อยแล้วนะครับถือว่าตอนนี้ครับให้แข่งเต็มไปที่ทีมเยือนอยู่พอสมควรเลยส่วน1คูณ2ตอนนี้ครับเปิดมาให้เจ้าบ้านเนี่ยอยู่ที่ 3.00 นะครับและตอนนี้ครับไหลขึ้นไปอยู่ที่ 3.80 และเสมอครับเปิดมาที่ 3.55 ตอนนี้ไหลขึ้นไปอยู่ที่ 3.60 และทีมเยือนครับเปิดมาที่ 2.15 และตอนนี้ครับไหลลงมาอยู่ที่ 1.86 นะครับสำหรับ1คูณ2ตอนนี้ครับมองนะครับให้ทีมเยือนนะครับมีโอกาสที่จะชนะในเกมนี้ได้มากกว่าเจ้าบ้านนั่นเองนะครับเนื่องจากว่าเรทอัตราเนี่ยค่อนข้างแข็งตึงกว่าเจ้าบ้านอยู่พอสมควรนะครับถามว่าคู่นี้ครับมีโอกาสเสมอกันไหมครับก็มีนะครับเพราะว่าเรทอัตราทางฝั่งทีมเจ้าบ้านนะครับและเรทเสมอเนี่ยค่อนข้างใกล้เคียงสูสีกันนะครับแต่ก็ค่อนข้างที่จะมีเปอร์เซ็นต์ยากอยู่พอสมควรครับต่อไปครับเดี๋ยวเราไปดูสถิติ head to head การพบเจอกันของคู่นี้กันต่อครับคู่นี้ครับพบเจอกันเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับและเกมวันนั้นครับเป็นเกมที่โคลอมเบียครับบุกมาเยือนแคนาดาได้1-0ครับแต่ว่าที่แคปกำแพงวันนั้นครับตั้งขึ้นมาอยู่ที่ 1.75 กันเลยทีเดียวถือว่าตั้งขึ้นมาค่อนข้างสูงจัดเลยนะครับและทีมต่อก็ไม่สามารถผ่านที่แคปกำแพงนี้ไปได้นะครับรวมถึงช่วงสูงต่ำนะครับในช่วงเต็มเวลาและครึ่งเวลาแรกด้วยครับก็ไม่สามารถผ่านกำแพงสูงได้เลยทั้ง2ช่วงเวลาครับต่อไปครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มการเล่นเจ้าบ้านกันครับฟอร์มการเล่นเจ้าบ้านโคลอมเบียครับ5นัดหลังสุดรวมด้วยกันนี้ครับเก็บชนะได้3เสมอ2และยังไม่พ่ายแพ้กับใครนะครับฟอร์มนี้ก็ถือว่าดูดีเลยทีเดียวนะครับส่วนการผ่านให้กับกำแพงเขาครับเฉลี่ยแล้วผ่านได้ถึง4เกมรวดเลยครับจาก5นัดหลังสุดในการลงเล่นรวมทุกรายการสถิติตรงนี้ดีจัดเลยส่วนสูงต่ำในช่วงเต็มเกมครับเฉลี่ยแล้วผ่านกำแพงสูงได้3เกมติดเลยนะครับตรงนี้ก็ค่อนข้างดีเช่นเดียวกันส่วนช่วงครึ่งเกมหรือครึ่งเวลาแรกครับผ่านกำแพงสูงได้ถึง4เกมรวดนะครับก็ถือว่าสถิติค่อนข้างดีมาเรื่อยๆนะครับฝักฝั่งของโคลอมเบียต่อไปครับเราไปดูฝักฝั่งของแคนาดากันบ้างครับฝักฝั่งแคนาดาครับสถิติ5นัดหลังสุดรวมด้วยการนี้เก็บชนะได้3เสมอ1และพ่ายแพ้ไป1เกมนะครับฟอร์มตรงนี้ครับเมื่อนำไปเปรียบเทียบกับโคลอมเบียครับอาจจะดูด้อยกว่าเล็กน้อยครับแต่โดยรวมครับไม่ได้ดูแย่อะไรเลยนะครับส่วนการผ่านให้กับกำแพงเขาครับเฉลี่ยแล้วก็ผ่านได้3เกมจาก5เกมสุดในรวมทุกรายการนะครับส่วนสูงต่ำในช่วง10เกมเฉลี่ยแล้วผ่านเกมสูงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับส่วนช่วงครึ่งเกมหรือครึ่งเวลาแรกผ่านได้3เกมสำหรับสกอร์สูงนะครับต่อไปครับเรามาดูคาดการณ์ line up 10ผู้เล่นตัวจริงคู่นี้กันคาดการณ์ line up 10ผู้เล่นตัวจริงครับดูฝักฝั่งของโคลอมเบียกันเลยนะครับวันนี้ครับเขาน่าจะมาระบบ 4-2-3-1 นะครับผู้ตามผู้ครับใช้เดวิดออปปิน่านะครับแบ็กซ้ายครับวันนี้น่าจะประจำการโดยอังกูโรนะครับส่วนแบ็กขวาครับใช้ด้านของดานิเอลมูโนนะครับคู่เซนแบ็กครับใช้ทางด้านของวินเลอร์ติต้ายืนคู่กับจอห์นรูคุมินะครับส่วนเซนเตอร์มิดฟิลด์ครับใช้ด้านของเรอมายืนคู่กับคาสโตยานะครับสามตัวรุกครับตรงกลางเนี่ยใช้ฮาเมสโรดริเกสนะครับกัปตันและตัวเก่าของทีมครับส่วนริมเส้นฝั่งซ้ายครับใช้ตัวจี๊ดอย่างหลุยส์ดิอาร์นะครับส่วนฝั่งขวาใช้ตัวจี๊ดอย่างเซอร์นานะครับเรื่องครับกองหน้าตัวเป้าใช้หลุยส์โซเรสในการยืนค้ำนะครับก็ถือว่าจัดทัพมาเต็มรูปแบบเลยทีเดียวสำหรับโคลอมเบียค่ำคืนนี้ครับต่อไปครับดูฝักฝั่งแคนาดากันบ้างครับฝักฝั่งแคนาดาครับวันนี้คาดการณ์ว่าน่าจะระบบ 4-4-2 นะครับวันนี้ครับผู้จับตูใช้ทางของเคโปนะครับส่วนแบ็กซ้ายครับใช้ทางของราลียานะครับส่วนแบ็กขวาใช้นิโก้ชิกูนะครับคู่เซนแบ็กครับใช้วอเดอร์แมนยืนคู่กับคอร์เนเลียสครับส่วน2กองกลางครับใช้ทางด้านของอิสมาเอลโคเน่ยืนคู่กับซาริบานะครับริมเส้นฝั่งซ้ายครับใช้อาเมดนะครับส่วนฝั่งขวาใช้บูคันนันนะครับส่วน2ตัวรุกครับใช้โจทันเดวิดนะครับตัวรุกของยูเวนตุสนะครับยืนคู่กับไซราลินนะครับถือว่าจัดทัพมาเต็มรูปแบบเท่าที่จะเต็มได้แล้วนะครับสำหรับฝักฝั่งแคนาดาครับก็คิดว่าวันนี้ครับแคนาดาน่าจะฝากความหวังไว้ที่โจทันเดวิดแหละครับส่วนฝักฝั่งของโคลอมเบียครับตัวนี้ก็ต้องยอมรับว่ามีชื่อชั้นนักเตะนะครับที่จะดูเหนือกว่าแคนาดาอยู่พอสมควรนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของรูดิอาร์นะครับคนนี้จี๊ดจ๊าดแน่นอนครับอีกคนนึงครับก็จะเป็น playmaker ครับอย่างฮาเมสโรดริเกสครับคนนี้ก็มากประสบการณ์ครับและหวังพึ่งพาได้อีกคนหนึ่งครับแล้ววันนี้ครับทั้งสองทีมไม่มีรายชื่อของผู้เล่นบาดเจ็บหรือไม่พร้อมใช้งานเลยครับและจากการที่เราได้ยกสถิติของทั้งคู่ขึ้นมาแล้วครับโคลอมเบียครับยังไม่พ่ายแพ้กับใครตลอด5นัดหลังสุดที่ผ่านมาครับส่วนแคนาดาครับชนะ3เสมอ1พ่ายแพ้ไป1เกมนะครับฟอร์มอาจจะดูเป็นรองเล็กน้อยแต่โดยรวมยังถือว่าดูดีอยู่นะครับสถิติการพบเจอกันนะครับพบเจอกันน้อยแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับและเป็นโคลอมเบียที่สามารถเก็บชนะในครั้งนั้นไปได้นะครับและแฮนดิแคปวันนี้ครับก็ตั้งขึ้นมาอยู่ที่ 0.5 เท่านั้นเองนะครับจากสถิติที่เรายกขึ้นมาตรงนี้ครับกำแพงไม่สูงสักเท่าไหร่นะครับและคิดว่านะครับน่าจะเป็นงานที่ไม่ยากจนเกินไปนะครับสำหรับฝั่งโคลอมเบียที่ชื่อชั้นดีกว่านะครับฟอร์มดีกว่านะครับในทุกๆด้านไม่ว่าจะเป็นตัวนักเตะนะครับประสบการณ์ของทีมประวัติศาสตร์อันยาวนานนะครับที่คิดว่านะครับน่าจะเป็นโคลอมเบียนะครับที่น่าจะเฉือนแคนาดาได้อย่างน้อยๆก็2-1ประมาณนี้เลยครับและคิดว่านะครับคู่นี้ครับอาจจะสูงเต็มเกมด้วยนะครับเนื่องจากว่าสถิติจากที่เรายกขึ้นมาเมื่อสักครู่ครับค่อนข้างที่จะผ่านสกอร์สูงนะครับในช่วงเต็มเวลาได้ดีทั้ง2ทีมครับและคู่นี้เป็นคู่ที่2ของเราครับต่อไปเราไปดูกันที่คู่ที่3กันต่อเลยครับคู่ที่3ของเราครับเราจะย้ายมาที่ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปนะครับเป็นคู่ระหว่างโปรตุเกสนะครับเปิดบ้านต้อนรับกันของฮังการีนะครับคู่นี้น่าสนใจจัดๆเลยและคู่นี้ครับทำการแข่งขันเวลา 1:15 นครับต่อไปครับเดี๋ยวเราไปดูที่แคปเปิดให้กับรายของคู่นี้กันเลยครับให้แคปเปิดให้กับรายครับคู่ระหว่าง ranking อันดับ5ของโลกพบกับ ranking อันดับ11ของโลกครับสำหรับครับอันดับกำแพงเปิดมาที่ 1.75 นะครับก็ถือว่าเปิดมาค่อนข้างสูงกันเลยเดียวและตอนนี้ครับแฮนดิแคปรายก็คงอยู่ที่กำแพงเดิม 1.75 นะครับส่วนเรทเจ้าบ้านครับตอนแรกครับเปิดมาอยู่ที่ 0.85 และตอนนี้ครับยังคงไม่เปลี่ยนแปลงอยู่ที่ 0.85 เช่นเดิมส่วนเรททีมเยือนครับเปิดมาที่ 1.05 นะครับและนี่ครับก็ยังคงอยู่ที่ 1.05 เช่นเดิมก็มองให้แข็งตึงไปที่เจ้าบ้านอยู่นะครับถึงแม้เจ้าบ้านจะเป็นฝ่ายต่อก็ตามส่วน1คูณ2 3นะครับเรทเจ้าบ้านเปิดที่ 1.21 นะครับถือว่าเปิดมาต่ำจัดเลยนะครับโคตรแข็งเลยแล้วนะครับไหลขึ้นไปเล็กน้อยนะครับจึงเดียวเท่านั้นอยู่ที่ 1.22 นะครับเรทเสมอครับเปิดมาที่ 5.80 แล้วนะครับยังคงไม่เปลี่ยนแปลงเรททีมเยือนครับเปิดมาที่ 9.20 นะครับแล้วนะครับไหลลงมาเล็กน้อยอยู่ที่ 9.00 เท่านั้นเอง1คูณ2 3นะครับมองให้เจ้าบ้านนะครับมีโอกาสอัตราเนี่ยที่จะชนะมากกว่าทีมเยือนอยู่หลายเท่าหลายขุมเลยเดียวเนื่องจากว่าเรทค่อนข้างแข็งจัดเลยและความห่างกันนะครับก็อยู่ที่ 7-8 เท่ากันเลยเดียวนะครับสำหรับเรทเจ้าบ้านและทีมเยือนนี้ครับต่อไปครับเดี๋ยวเราไปดูสถิติ Head to Head การพบเจอกันของคู่นี้กันต่อครับ Head to Head นะครับหรือสถิติการพบเจอกัน5นัดหลังสุดที่ผ่านมานะครับเป็นโปรตุเกสนะครับเก็บชนะได้4เสมอ1และไม่เคยแพ้กับฮังการีเลยนะครับน่าเสือเป็นแบบนี้เป็นโปรตุเกสที่ดูดีกว่าอย่างชัดเจนส่วนแฮนดิแคปตรงนี้ครับเมื่อทั้งคู่พบเจอกันแล้วเฉลี่ยแล้วแฮนดิแคปกำแพงจะตั้งขึ้นมาอยู่ที่ 1.25 นะครับก็ถือว่าตั้งขึ้นมานะครับน้อยกว่าวันนี้ครับที่เราได้หยิบยกขึ้นมาสักครู่ครับเพราะว่าวันนี้ครับตั้งขึ้นมาอยู่ที่ 1.75 กันเลยทีเดียวส่วนทีมต่อนั้นนะครับสามารถผ่านแฮนดิแคปกำแพงได้เพียง2เกมนะครับจาก5เกมหลังสุดที่พบเจอกันตรงนี้ครับไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่สถิติของทีมต่อนะครับส่วนสูงต่ำในช่วงเต็มเกมครับเฉลี่ยแล้วผ่านกำแพงสูงได้ถึง4เกมจาก5เกมหลังสุดที่พบเจอกันเลยส่วนช่วงครึ่งเกมหรือครึ่งเวลาแรกครับผ่านได้3เกมนะครับสำหรับสกอร์สูงตัวนี้ครับก็ถือว่าสถิติสูงต่ำค่อนข้างที่จะดีนะครับต่อไปครับดูฟอร์มการเล่นของเจ้าบ้านกันต่อครับสถิติฟอร์มการเล่นของเจ้าบ้านนะครับโปรตุเกส5นัดหลังสุดนี้เก็บชนะได้4เสมอ1และยังไม่พ่ายแพ้กับใครนะครับฟอร์มนี้ถือว่าแข็งตึงจัดๆเลยนะครับส่วนการผ่านที่เก็บกำแพงเขาครับเฉลี่ยแล้วผ่านได้3เกมจาก5เกมหลังสุดในรวมทุกการแต่ในช่วง2เกมหลังสุดนี้ครับก็ไม่สามารถผ่านให้แคบกำแพงได้ติดกันเลยนะครับ2นัดนี้ส่วนสูงต่ำในช่วงเต็มเกมครับเฉลี่ยแล้วผ่านกำแพงสูงได้4เกมนะครับก็ถือว่าสถิติโอเคครับแต่มีเกมล่าสุดเท่านั้นนะครับที่ไม่สามารถผ่านให้แคบกำแพงสกอร์สูงตัวนี้ได้ครับส่วนช่วงครึ่งเกมหรือครึ่งเวลาแรกครับผ่านได้3เกมนะครับสำหรับสกอร์สูงต่อไปครับดูฟอร์มการเล่นของทีมเยือนกันบ้างครับฟอร์มการเล่นของทีมเยือนฮังการี5นัดหลังสุดนี้เก็บชนะได้2เสมอ1และแพ้ไป2เกมนะครับฟอร์มตรงนี้ครับมองว่าไม่ค่อยคงเส้นคงวาพูดแบบนี้ได้เลยนะครับและดูด้อยกว่าเจ้าบ้านอย่างชัดเจนส่วนการผ่านนะครับกำแพงเก่าครับค่อนข้างดีกว่าเจ้าบ้านนะครับสามารถผ่านได้3เกมจาก5เกมหลังสุดในหลุมธุรการส่วนสูงต่ำในช่วงเต็มเกมครับเฉลี่ยแล้วก็ผ่านกำแพงสูงได้3เกมส่วนช่วงครึ่งเกมนะครับหรือครึ่งเวลาแรกผ่านกำแพงสูงได้3เกมเช่นเดียวกันต่อไปครับเราไปดูคาดการณ์ line up 11ผู้เล่นตัวจริงคู่นี้กันต่อครับคาดการณ์11ผู้เล่นตัวจริงครับดูฝั่งของโปรตุเกสเจ้าบ้านก่อนเลยนะครับวันนี้ครับคาดการณ์ว่าเขาน่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับผู้รักษาประตูครับเป็นมือหนึ่งแน่นอนครับอย่างดิโก้คอสตานะครับส่วนแบ็กซ้ายครับเป็นตัวเก่งอย่างดูโรเมนเดสนะครับดาวเตะจากปารีสแซงต์แชร์กแมงแบ็กขวาเป็นดิโก้ดาโรนะครับดาวเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดส่วน2เซนเตอร์แบ็กครับใช้รูเบนดิอาร์ดาวเตะจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ยืนคู่กับกอนซาโรอินาชิโอนะครับก็เป็นดาวเตะจากสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับทีมในลีกบ้านเกิดและ2เซนเตอร์มิดฟิลด์ครับใช้รูเบนเนเวสครับยืนคู่กับวิตินยาดาวเตะของปารีสแซงต์แชร์กแมง3ตัวรุกครับใช้บูโน่เฟรนันเดสตรงกลางนะครับส่วนฝั่งซ้ายใช้แบนโดซินวาฝั่งขวาใช้เปโดเนโตตัวจี๊ดจากเชลซีครับและกองหน้าตัวเป้าครับเป็นตัวเก่าและ ระดับตำนานเลยอย่าง CR7 คริสเตียโนโรนัลโดครับก็ถือว่าจัดทัพเปิดบ้านต้อนรับฮังการีอย่างเต็มรูปแบบกันเลยทีเดียวสำหรับโปรตุเกสค่ำคืนนี้ครับต่อไปครับเราดูฟากฝั่งของฮังการีทีมเยือนกันบ้างครับฟากฝั่งฮังการีทีมเยือนนะครับคาดการณ์ว่าน่าจะมาระบบ 4-2-3-1 เช่นเดียวกับเจ้าบ้านเลยนะครับผู้รักษาประตูครับใช้ด้านของโทรนะครับส่วนแบ็กซ้ายครับใช้มีรอสเคอร์เคสดาวเตะจากลิเวอร์พูลนะครับแบ็กขวาใช้โรอิกเนโก้นะครับส่วนคู่เซนแบ็กครับใช้เออร์มันยืนคู่กับอิเตระซารายนะครับส่วนเซนเตอร์มิดฟิลด์ครับใช้เซเฟอร์ยืนคู่กับสไตล์นะครับและสามตัวรุกครับใช้อเล็กโทนะครับยืนตรงกลางแล้วก็ริมเส้นทางซ้ายครับใช้โดมินิกโซบอสไลนะครับดาวเตะจากลิเวอร์พูลเช่นเดียวกันนะครับส่วนฝั่งขวาใช้ทางด้านของบอลลานะครับส่วนกองหน้าตัวเป้าครับใช้ทางด้านของลูคัสครับก็ถือว่าจัดทัพมาเต็มรูปแบบเท่าที่จะเต็มได้แล้วนะครับสำหรับฟากฝั่งฮังการีค่ำคืนนี้ครับนะครับเปรียบเทียบกันนะครับชื่อชั้นนักเตะตรงนี้ก็ต้องยอมรับตรงนี้เลยครับว่าโปรตุเกสดูเหนือกว่าทุกๆด้านและทุกๆมุมนะครับไล่ไปตั้งแต่11ตัวจริงนะครับในสนามรวมถึงตัวสำรองนะครับที่เรา standby ด้วยนะครับก็ถือว่าภาษีของโปรตุเกสครับดูดีกว่าเยอะเลยนะครับต่อไปครับเราเช็คฟอร์มนักเตะของทั้งสองทีมนี้กันเช็คฟอร์มกันหน่อยครับว่าตอนนี้ครับใครฟอร์มดีฟอร์มเด่นกันบ้างครับดูฝั่งของโปรตุเกสเจ้าบ้านก่อนเลยนะครับ CR7 คริสเตียโนโรนัลโดครับก็ซัดไปแล้ว3ลูก3ประตูครับในรอบคัดเลือกนี้ครับรองมาครับเป็นจัวฟิลิกนะครับทำไป2ประตูรองมาคนครับเป็นดาวเตะจากแมนซิตี้ครับแบรนโดซินวาทำไป1ประตู1แอสซิสต์และคนหนึ่งครับเป็นฝักฝั่งของรูเบนเนเวสครับทำไปทั้งหมดทั้งสิ้น1ประตูในรอบคัดเลือกครับส่วนฝักฝั่งของฮังการีครับเป็นทางด้านของวาก้านะครับทำไป3ประตูเทียบเท่ากับ CR7 เลยอีกคนหนึ่งครับเป็นทางด้านของซอมเบอร์กรูเบอร์นะครับทำไป1ประตูรองมาครับเป็นลูคัสครับกองหน้าตัวเป้าของทีมทำไป1ประตูอีกคนหนึ่งครับเป็นโรแลนด์ซันไลนะครับทำไป1ประตูตอนนี้ครับโดยเฉลี่ยนะครับอัตราของฝักฝั่งโปรตุเกสเนี่ยการทำประตูและแอสซิสต์ค่อนข้างดีกว่าฮังการีอยู่เล็กน้อยครับเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับถึงแม้ที่ชั้นนักเตะนะครับจะดูดีกว่าหลายเท่าหลายขุมก็ตามนะครับแต่ตัวนี้ครับมันก็เป็นเหตุที่บ่งบอกได้ว่านะครับหากฟอร์มนักเตะดีครับต่อให้ทีมเราเล็กแค่ไหนนะครับโอกาสที่จะพาทีมทะยานและเก็บชนะเนี่ยก็มีค่อนข้างมากนะครับและจากสถิตินะครับที่เราได้หยิบขึ้นมานะครับฟอร์มการเล่นของทั้งคู่เนี่ยถือว่าฝักฝั่งเจ้าบ้านดูดีกว่ายังไม่พ่ายแพ้กับใครเก็บชนะได้4เสมอไปแค่1เกมเท่านั้นส่วนฝั่งฮังการีครับเก็บชนะได้2เสมอ1และพ่ายแพ้ไป2เกมนะครับดูไม่ค่อยคงเส้นคงวาสักเท่าไหร่เลยและฟอร์มการพบเจอกันนะครับก็ถือว่าโปรตุเกสกินขาดเลยทีเดียวนะครับไม่เคยพ่ายแพ้กับฮังการีเลยสักนัดเดียวย้อนมาดูอีกนิดครับสถิติเล็กๆน้อยๆที่เราต้องรู้นะครับแฮนดิแคปกำแพงที่ตั้งขึ้นมานะครับทีมต่อก็แน่นอนอยู่แล้วครับต้องเป็นโปรตุเกสครับก็ผ่านกำแพงเรทแฮนดิแคปตรงนี้ได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับแล้วนี้ครับก็ตั้งขึ้นมาค่อนข้างสูงเลยเรทกำแพงอยู่ที่ 1.75 กันเลยเดียวแต่ค่ำคืนนี้ครับฝักฝั่งของโปรตุเกสเล่นในบ้านนะครับโอกาสความได้เปรียบนะครับตีคิดว่ามีมากกว่านะครับและตีเองก็ยังเชื่อใจนะครับในตัวของโปรตุเกสอยู่เฉียกเช่นเดิมนะครับไม่ว่านัดที่แล้วนะครับจะไม่สามารถผ่านนะครับกำแพงมาได้ก็ตามนะครับแต่ นัดนี้ครับคืนนี้ครับตีคิดว่านะครับเป็นทางโปรตุเกสแน่นอนครับที่จะสามารถนะครับเก็บชนะตรงนี้ในบ้านตัวเองและสามารถผ่านแฮนดิแคปกำแพงที่ตั้งขึ้นมาได้อย่างแน่นอนครับคู่นี้ครับตีไม่มั่นใจนะครับว่าจะสูงเต็มเกมหรือไม่นะครับเพราะมองจากฟอร์มนัดที่แล้วนะครับคิดว่าไม่น่าจะสูงเต็มเกมแต่คิดว่านะครับน่าจะผ่านแฮนดิแคปกำแพงตรงนี้ได้พอดิบพอดีที่2-0ครับและคิดว่าอาจจะรับประทานไม่เต็มประมาณนี้ครับต่อไปครับเราไปดูกันที่คู่ท้ายกันต่อเลยและคู่ท้ายของเราครับก็ยังคงอยู่ที่ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับเป็นคู่ระหว่างตุรกีนะครับเปิดบ้านต้อนรับการเป็นของจอร์เจียคู่ที่ทำการแข่งเวลา 01:15 นครับคู่นี้ครับก็น่าสนใจมากและบทสรุปคู่นี้จะอยู่ที่ครอบครัวของตีน้อยเท่านั้นนะครับสามารถติดตามบทสรุปของคู่นี้หรือติดต่อตีน้อยโดยตรงนะครับได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยครับจะมีช่องทางติดต่อตีน้อยอยู่นะครับหรือจิ้มไปที่หน้าช่องก็ได้เช่นเดียวกันและสำหรับวันนี้ครับก็หมดเวลาลงแล้วครับและพรุ่งนี้ครับเรามาพบกันใหม่นะครับอย่าลืมครับขอคนละ1ไลค์1 Subscribe นะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปของตีครับพรุ่งนี้ครับตีจะยกคู่ไหนขึ้นมาบ้างครับก็สามารถติดตามรับชมรับฟังได้ที่หน้าช่องได้เป็นประจำทุกวันเลยนะครับแล้วมาพบกันใหม่ในพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ตีขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ